คลิปนี้ก็มาชมพระสายตายบ้างนะครับรายการก้องส่งพระสยามกับอาจารย์สุทธ์มันเขตวิทย์ก็ลงใน y o u t u b e นะครับแล้วก็ทาง t ิ k t o k แล้วก็ส่งไปทางไลน์ทักทายกันมาเยอะนะครับก็ให้ความรู้กันนะครับว่าการดูพระดูยังไงแล้วมีพระภาคไหนม้างอย่างเช่น พระสองพิมพ์เนี้ยเป็นของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะสามสามองค์บนนี่จะเป็นกรุกนางตานะกรุนางตาส่วนอันนี้จะเป็นกลุกวัดท่าเรือนะของนครศรีธรรมราชมาดูกลุกนางตราน,นะเป็นนาบปก ็จะมีพระอยู่ตรงนี้องค์หนึ่งมีสัญลักษณ์นะครับกุ่าเรือเห็นไหมเนื้อนี่จะุูเหมือนกับพระกุบ,บ้านกลางนะเนื้อแต่นเนื้อดินนี่ละเอียดนะแต่การผุก่อนที่อยู่ในในใน,ในกลุ่มนะครับนะ เนื้อจะออกขูกขัเป็นหนังคัางคกคเลยอันนี้เนื้อดินนะองค์นี้ก็จะละเอียดขึ้นมาหน่อยอยู่ที่การเอ่อการเก็บแล้วก็อยู่ในกลุ่วด้วยว่าอยู่ในข้างบนข้างกลางหรือข,ข้างล่างอะไรเงี้ยแต่ปเป็นพระที่เนื้อเนื้อแล่งมากนะครับเนี่ยเขากัน ก็ให้ท่านชมกันอันนี้กลุกนางตาแล้วก็พิมพ์หน้าปกแล้วก็มีเนื้อชิ้นไว้นะอันนี้เอาเนื้อเอาเนื้อดินมาให้ดูไม่ได้เอาเนื้อชิน้นมาให้ดูเอาเอาเนื้อดินฮะแล้วเนื้อชิ้นก็มีอันนี้นี่มาดูกุนท่าเรือ กุวัดท่าเรือเป็นะเป็นพระนานงขัดสมาธินะครับปกโพซุ้มเรือนแก้วนะีนะ่กนะุทนะ่าเรือถ้าเป็นพุทธชินล่าก็จะเป็นนั่งปางมานพิชัยอันนี้เป็นปางขัดนั่งขัดสมาธินะเรียกว่า พระโปโพสมเรือนแก้วกุวัดท่าเรือของนครศรีธรรมราชก็มีคนแบ่งเอาไปบูชากันนะครับหลายท่านนะในราคาที่พูดคุยกันได้นะครับใครจะมาแบ่งปันก็เรียนเชิญน,นะครับนะ ผมเป็นข้าราชการครูบํานาญคนโคไทยได้สะสมพระไว้จากปู่จากพ่อมาอีกทีหนึ่งกับเจ็บไว้ตอนนี้เราก็มีลูกมีหลานก็เขาก็นำไปใช้บ้างแล้วนะผมก็เลยได้คำแนะนำจากลรกให้มาแบ่งปันให้กับคนอื่นใช้กันบ้าง ผมก็เอามาลง YouTube ให้ท่านชมกันมือโทรศัพท์ไลายไอดีก็มีอยู่ทางใต้คลิปวิดีโอเอาคลิปคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะฮะท่านใดที่จะพูดคุยกันมีพาพอะไรที่ปแปลกแปกก็ส่งมาให้ชมกันได้หรือ เจอพระไม่รู้กลุกไหนกลุกไหนก็ส่งมานะครับส่งมาทางไลน์ก็ได้ส่งมาทางเฟซบุ๊กก็ได้นะครับก็จะดูให้ถพระกุุไหนที่ไหนที่ผมรู้ผมก็จะบอกให้นะครับครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับ